พวกเราพยายามปล่อยกันแหละ เพราะเชื่อว่ามันมีตัว มันจึงต้องปล่อยถูกไหม แต่ถ้ามันไม่มีตัวล่ะจะไปปล่อยอะไร เช่นความว่างเปล่าที่อยู่ตอนหน้าเนี่ย ปั้นให้มันเป็นตัวสิ ปั้นก็ไม่ได้ แล้วจะไปปล่อยเนี่ย ปล่อยเนี่ย ปล่อยความว่างเปล่าเนี่ย จะปล่อยทำไมก็ในเมื่อมันไม่มีตัว ตรงนี้เข้าใจไหม อ่ะ ปั้นสิ่งที่เรียกว่าความสุขขึ้นมา แล้วพวกเราก็ปั้นสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ขึ้นมา แล้วเราก็พยายามถือครองสิ่งที่เรียกว่าสุข ผลักไสสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ ปล่อย ปล่อยสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ ไหนมันอยู่ตรงไหนไอ้สุขไอ้ทุกข์ สุขติอยู่ตรงไหน ทุกขติอยู่ตรงไหน ปั้นสิ่งที่ไม่มีตัวให้มันมีตัวขึ้นมา แล้วก็วุ่นวายกับการที่ตัวเองปั้นนั้น ปั้นชื่อนายกขึ้นมา ปั้นนามสกุลของนายกด้วย นายก นามสกุล หลงความคิด เราปั้นนามสกุลในชื่อนายกนามสกุลหลงความคิด แล้วเราก็ถือว่านี่คือวงตระกูลของเรา เป็นตระกูลหลงความคิด ตระกูลนี้มันไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงมาตั้งแต่แรก พอตระกูลนี้สลายไปหมด ทุกไปทุกทำไมมันไม่เคยมีตัวตนมาตั้งแต่แรก ตรงนี้เข้าใจไหม ธรรมะง่ายๆ อาศัยเสียง อาศัยภาษาสื่อสารพูดคุยกันทุกวัน ประหนึ่งว่าเสียงนี้ภาษานี้มันมีตัวตนอยู่จริงๆอย่างนั้นเนี่ย พวกเราว่าเสียงนี้ภาษานี้มีตัวตนอยู่จริงไหมอ่ะ นะ ไม่มี เมื่อไม่มี มันก็จบกัน ให้ใจยอมรับความรู้นี้ ธรรมะนี้ไม่ได้พูดเพื่อให้จำหรือให้คิด เพราะความจำและความคิด มันไม่เคยมีตัว แม้แต่เราก็ไม่มี ยึดไม่ได้ เมื่อยึดไม่ได้ก็ปล่อยไม่ได้ มันไม่ต้องไปทำอะไร แค่รู้ตามความเป็นจริง มันเป็นแบบไหน เออ มันรู้ไปแล้ว ตอนนี้ได้ยินเสียงเนี่ย มันรู้ไปแล้ว ตอนนี้ได้ฟังธรรมะนี้ มันเข้าใจไปแล้ว ไม่ต้องทำอะไร ธรรมชาติของจิตเขาทำหน้าที่แล้ว อาการเนี้ยทำหน้าที่แล้ว ไม่ต้องทำอะไร เขาเป็นของเขาอยู่แบบนี้แหละ พอมีอาการเขาก็ <coughs> เขาทำหน้าที่แล้ว เขาเป็นของเขาอยู่แบบนี้แหละ ไม่ต้องทำอะไรจิต จิตของพวกเราเขาไม่ได้มีรูปร่าง จิตอย่าไปสร้าง อาการให้มันมีรูปร่างแล้วไปถือครอง แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้อาการเขาทำหน้าที่ของอาการ เรียกว่าปล่อยให้ขันธ์ เขาทำหน้าที่ของเขา ให้รู้ จิตทั้งหลาย จงรู้แจ้ง ในสัจธรรมความจริงนี้เถิด เราคือจิต คือธาตุชีวิตที่ไม่ได้มีรูปร่างเลย เป็นเนื้อธาตุบริสุทธิ์ เนื้อความว่างเปล่า อันเป็นธาตุต้นกำเนิด <coughs> เนื้อความว่างเปล่าจากอาการปรุงแต่ง <coughs> เป็นเนื้อที่ เป็นต้นกำเนิดของ นามและรูป เราคือธาตุต้นกำเนิด เป็นต้นธาตุ นามธาตุเป็นอาการ รูปธาตุ ก็เป็นภาชนะให้นาม อาศัย ส่วนนามก็เป็นเครื่องมือที่จิต ต้นธาตุเหล่านี้อาศัย อาศัยเพื่ออะไร เพื่อจะได้มาเรียนรู้ ว่าเราไม่ใช่รูปและนาม เหมือนกับเราอาศัยแขน แต่แขนไม่ใช่เรานะ เราอาศัย สิ่งใด นั่นหมายความว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เรา เพราะเรา อาศัยสิ่งนั้น เข้าใจไหม จิตคือธาตุต้นกำเนิดอาศัยนามธาตุ นั่นหมายความว่านามธาตุเป็นเพียงอาการ ที่เราแค่อาศัย รวมความก็คือไอ้เสียงที่พูดอยู่เนี่ย อาศัยมันอยู่เนี่ย รู้ตัวไหมว่ากำลังยึดมัน ถือครองมัน ประหนึ่งว่ามันมีอยู่จริงงั้นแหละ และประหนึ่งว่ามีเราอยู่จริงงั้นแหละ เราคือเนื้อความว่างเปล่าอันเป็นธาตุต้นกำเนิด ไม่ได้มีรูปร่าง บริสุทธิ์มากเพียวมาก อมตะธาตุ กลับบ้านกันได้แล้วพวกเรา ท่องเที่ยวอยู่ในนามและรูปมานานแล้วมิติแห่งนามและรูปเนี่ยโอ้ยมันมีอยู่แค่นี้แหละ มันมีแต่ปรุงแต่งทั้งนั้นเลย กลับบ้าน ที่บ้านไม่ได้มีอะไรไม่ได้เป็นอะไร มีแต่ความบริสุทธิ์ อย่างนี้ อ่ะก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอให้พวกเราทั้งหลายคุณน้อมจิตซึมซับความรู้นี้จงแจ้งต่อธรรมธาตุตน ไม่โง่ยึดความคิดนึกอารมณ์ความจำอาการรู้นี้ สิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นแดนเกิด จงแจ้งต่อต้นธาตุตนโดยเร็วโดยฉับพลัน ทุกคนทุกท่านเทอญ